อันนี้ล้างน้ำประมาณ3น้ำนะคะ อันนี้เราจะหมักไก่ก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไป พริกไทยป่นลงไปนะคะ ตามด้วยผงชูรสนะคะ อันนี้เราหมักไว้ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ ใส่นมลงไปค่ะ ใส่แป้งลงไปนะคะ ซอสถั่วเหลืองนะคะ เทลงไป ตามด้วยพริกป่นเกาหลีค่ะ ตามด้วยกระเทียมที่โขลกไว้นะคะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ ซอสพริกเกาหลีค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อมเกาหลีค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนำมาตั้งไฟเคี่ยวให้น้ำตาลและเครื่องผสมให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดนิดนึงก็ใช้ได้แล้วนะคะเนี่ย ไก่ที่เราหมักไว้นะคะ เราไปนำไปชุบแป้งอีกทีนึงค่ะ
좋아요. 이런 건 하지 말고 좀.
จากนั้นเราก็เขย่าให้แป้งมันเข้าเนื้อกับไก่นะคะ เพื่อไม่ให้ติดกระทะนะคะ
자, 됐지.
เดี๋ยวเรานำไก่ลงไปทอดนะคะ ว่าน้ำมันเดือดได้ที่หรือยังนะคะ น้ำมันเดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไก่ลงไปค่ะ นำไก่ลงไปทอดได้เลยค่ะ
응. 아, 뜨겁다.
น้ำมันเดือดประมาณ 170 องศานะคะ เราก็นำไก่ลงไปนะคะ ทอดประมาณ 7 นาทีก็นำขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ค่อยนำไก่ลงไปทอดอีกทีนึงนะคะ 7 นาทีที่นำลงไปนะคะ เราก็ตักขึ้นมาเลยนะคะ
이거. 음. 음.
เทซอสลงไปนะคะ
말이.
อันนี้ร้อนนะคะ ก็ใช้ช้อนนะคะ คน ให้เข้ากับซอสของเรา
음.
เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่จานนะคะ อันนี้จะเป็นทอดไม่เผ็ดนะคะ อันนี้จะคลุกกับซอสพริกนะคะ อันนี้จะเผ็ดนิดหน่อยนะคะ อันนี้ทรงงีก็ทานได้นะคะ ไม่เผ็ดนะคะ
สวัสดีค่ะ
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 โฮแอนทีวีนะคะ
<laughs> 음.
จะได้
<laughs> เฮ้ย
วันนี้เรามาทำไก่ทอดซอสพริกเกาหลีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไก่ทอดธรรมดานะคะ มาลองทานกันเลยค่ะ
감사합니다. 뭐. 우와. 우와, 맛있겠다. 어머, 이거? 이거?
뭐 먹어, 배야.
안 돼, 이거. <laughs>
<laughs> 배야.
송이는 못 먹어, 이거.
자,
자, 송이 들어. 짠.
짠, 한
짠, 짠, 짠.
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 자, 먹어봐봐.
양념이 진짜 맛있다. 또 먹을 거야? 응.
알았어.
응. 아파게. 됐다. 우와. 우와.
คนเกาหลีเขาจะชอบทานเบียร์กับไก่นะคะ ไก่ทอด ค่ะเราก็ทานเสร็จแล้วนะคะ โฮแอน ทีวีก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
바이바이. 바이바이. <laughs> 아이, 굿.